1、2、3。
ถ้าเราออกแบบชีวิตเราได้ เราก็อยากที่จะอยู่ใกล้ในสิ่งที่เรารัก
การกลับมาบ้านของผมคราวนี้มันจะแตกต่างจากวันที่ผมเดินออกไปจากบ้าน ผมว่าดนตรีมันช่วยเปลี่ยนคนได้
ตั้งแต่จบเนี่ยผมตั้งใจเลยเพราะผมกลับบ้านแน่ ไอการที่เราได้รีแลกซ์เกี่ยวกับการทำไม้ไผ่อะ การมัดการผูกเนี่ยอันนี้เปิดโลกบันเทิงเลยอะ
คนอื่นเราไม่รู้คือยังไง คนอื่นก็คือเขาเข้ามาหาประโยชน์จากที่นี่ แต่จะรักที่นี่หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่าเรารักที่นี่ไหมเรารัก เพราะว่าแน่ละฉันคือคนกรุงเทพ
การที่เราอยู่บ้านนานๆเนี่ยทำให้เราเห็นมุมมองแค่มุมมองเดียว แต่ไม่ควรจะลืมบ้านตัวเอง ทุกคนรักบ้านเกิดแหละ แต่ว่าเราควรที่จะออกไปเจอโลกกว้าง เพื่อเอามันกลับมาพัฒนาบ้านเกิดตัวเอง
私にとって今の家はチャレンジする場所。だから生活して安らぐ場所でもあるんだけれども、チャレンジして自分がしたことないことを発見していく場所です。